สำหรับเกมเก่าเล่าใหม่ในสัปดาห์นี้ ผมจะขอพูดถึงเกมเกมหนึ่งที่ผมเคยชอบมากเมื่อประมาณ 7-8 ปีก่อน แต่คำว่าชอบก็ไม่ได้หมายความว่ามันคือเกมดี และคำว่าเกมไม่ดีก็ไม่ได้หมายความว่ามันคือเกมแย่จนไม่มีอะไรดีเลย พูดวนไปวนมาหลายคนก็อาจจะแบบ เฮ้ย ตกลงมึงจะเอายังไงวะ เอาเป็นว่ามาดูกันเลยดีกว่าว่า Dead Island เกมซอมบี้บนเกาะสวรรค์หาสวรรค์เนี่ยผมคิดยังไงกับมัน มารับชมกันได้เลยครับ ก่อนเข้าเนื้อหาผมขอขายของนิดนึง ตอนนี้ทางช่อง Tosherorock มีระบบสมาชิกแล้วนะครับ มีราคาเดียวเลย 35 บาทต่อเดือน ถ้าเกิดอยากจะสนับสนุนก็สมัครเป็นสมาชิกกันได้เลย และที่สำคัญก่อนจะรับชมวิดีโอตัวนี้อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนิดนึง เอาล่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า สำหรับ Dead Island ผมขอยอมรับเลยว่าผมโดนตัวอย่างหลอกลวง ใครที่เคยดูก็จะรู้ว่าตัวอย่างที่เขาปล่อยมาเนี่ยมันดูดีแค่ไหน ถึงแม้จะเป็นแค่วิดีโอ cutscene แต่มันก็ดูดราม่าดูน่ากลัวและก็ยอดเยี่ยมมาก เอาเป็นว่า gameplay ไม่ต้องแค่วิดีโอ cutscene ประมาณ 3 นาที หลายคนก็อยากเล่นแล้ว แต่พอได้เห็น gameplay เท่านั้นแหละ เอ๊ะ ใช่เกมเดียวกันเหรอวะ แต่ถึงอย่างนั้นเด็กที่บ้าเกมซอมบี้อย่างผมก็ไม่คิดที่จะพลาด คือขอแค่ให้มันเป็นเกมเกี่ยวกับซอมบี้ก็พอ จะทำมาห่วยทำมากากแค่ไหนผมก็เล่นได้หมด นี่แหละเด็กที่โตมากับ Resident Evil ครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสเกมเนี่ยผมรู้สึกอย่างเดียวเลยก็คือเกมมัน lag มาก ก็อย่างที่รู้กันว่าคอมผมสมัย 10 ปีก่อนเนี่ยมันโคตรกาก เล่น Left 4 Dead 2 ยังกระตุกแล้วจะนับภาษาอะไรกับ Dead Island แต่ด้วยความวอนอยากเล่นไง 10-20 เฟรมก็เอาวะ ต้องเล่นให้ได้ ผมก็ฝืนเล่นไปสักพักใหญ่แล้วก็ไม่ไหวมึนหัวหนักมาก เหตุผลที่ผมมึนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเกมกระตุก แต่ว่าเรื่อง motion ของภาพการสั่นกล้องของเกม อันเนี้ยผมทนไม่ได้จริงๆ ขอออกตัวก่อนเลยว่าผมเล่น FPS มาตั้งแต่เด็ก พวกเกม FPS สาย speed ทั้งหลายเช่นพวก Dying Light พวก Mirror Edge เนี่ยผมก็เล่นได้แบบสบายๆ แต่กับ Dead Island ผมยอมแพ้เล่นไม่ไหว และต่อให้มันวิ่ง 60 เฟรมผมก็ยังเล่นไม่ไหวอยู่ดี ซึ่งไอ้ภาพที่คุณเห็นอยู่เนี่ยก็คือภาพจากเวอร์ชัน Definitive นะครับ เขาเอา engine จาก Dying Light มา remaster มันก็เลยสบายตาขึ้นหน่อย ในส่วนนี้ผมก็อาจจะเป็นคนเดียวอะนะ ใครไม่มึนอะดีแล้ว แต่ก็นี่แหละเหตุผลที่ทำให้ผมเล่น Dead Island ไม่ถึงไหนในช่วงนั้น จนมาถึงช่วงมหาลัยที่ผมเปลี่ยนมาใช้โน้ตบุ๊ก ซึ่งไอ้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันก็ไม่ใช่โน้ตบุ๊ก gaming แต่สำหรับ Dead Island มันก็พอเล่นได้ที่ 30-40 เฟรมแบบปรับต่ำสุด บวกกับตอนนั้นผมไม่มีอะไรจะเล่น เพราะว่าผมไม่ได้จริงจังกับการเล่นเกมเท่าไหร่ เวลากลับจากหอมาบ้านผมก็จะเล่นแก้เบื่อไปเรื่อย แต่พอเล่นจบนี่คือน็อกเลยนะ เจออาการ motion sickness สะสมเข้าให้ ทีนี้มาดูความรู้สึกที่ได้เล่นตอนนั้นดีกว่า ผมเล่นไปเรื่อยๆเพลินๆ เล่นจนจบก็ไม่ได้ประทับใจอะไรมาก แถมด้านเนื้อเรื่องเนี่ยจืดมาก ไม่มีจุด peak หรือมีฉากไหนเลยที่น่าจดจำ ตัวละครก็ไม่มีเสน่ห์ไม่มีอะไรให้เราผูกพันให้เราจำเลย และยิ่งในช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ Dying Light ออกมาพอดี คือถ้าไม่ติดว่าโน้ตบุ๊กผมเล่น Dying Light ไม่ได้ ผมก็ไม่มาเล่นหรอก Dead Island เนี่ย แต่ถ้าถามว่าเกมมันโคตรกากเลยเหรอ อันนี้ก็ไม่ถึงขนาดนั้น Dead Island มันคือเกมที่เล่นฆ่าเวลาเพลินๆ เดินชมวิวชิลได้ระดับหนึ่งเลย ด้วยการที่เกมมันเป็นเกม Open World และบรรยากาศรอบข้างมันก็เป็นเกาะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดูแล้วเจริญหูเจริญตาดี ยิ่งตัวเกมก็ดันผสมเรื่องราวของการแพร่ระบาดซอมบี้เข้ามาด้วย มันเลยทำให้เกมนี้ดูแปลกแหวกแนวมากในยุคนั้น เกาะสวรรค์แห่งความตาย แค่คอนเซปต์ก็น่าสนใจแล้ว เอาจริงๆเลยนะ ผมว่าในด้านธีมเกมด้านบรรยากาศเนี่ย เกมนี้ทำได้ดีกว่า Dying Light เยอะ ลองคิดเล่นๆว่าถ้าเกิดสมมติ Dead Island เนี่ยมันทำ gameplay ดีๆแบบ Dying Light ได้ แต่เอาบรรยากาศบนเกาะสวยๆแบบเนี้ยมันคงจะเยี่ยมไปเลย แต่ก็น่าเสียดายที่ความดีมันมีแค่นั้นแหละ เพราะในด้าน gameplay เนี่ยจืดชืดมาก เกม Survival Horror ภาษาอะไรวะ ไม่มีความน่าตื่นเต้นเลย ซอมบี้วิ่งเข้ามาหาแห่เราแค่เอาตีนถีบ ซอมบี้หงายหลัง คือความยากของเกมมันคือระดับเด็กน้อยมาก พวกฉากน่ากลัวก็ไม่ค่อยมี ระบบการต่อสู้ก็ติดติดขัดขัดๆไม่ลื่นไหล แถมมีoutput lag อีกต่างหาก ข้อดีที่เห็นได้ชัดหน่อยก็คือเรื่อง co-op เนี่ยแหละ ถ้าเกิดใครมีเพื่อนมาเล่นด้วยกัน เกมมันก็จะสนุกขึ้นอีกนิดนึง แต่เพื่อนทุกคนที่ผมชวนมาเล่นเนี่ยมาเล่นแป๊บเดียวแล้วก็ทิ้งผมหมดเลยนะ สงสัยเกมมันจะน่าเบื่อจริงๆแฮะ เอาเป็นว่าในยุคนั้นถ้าเกิดจะเล่นเกมซอมบี้แบบ co-op อะ Left 4 Dead คือดีที่สุด จนมาถึงไม่กี่วันนี้เองที่ผมตัดสินใจเอาเกมนี้มาทำวิดีโอ พอกลับไปเล่นผมก็รู้สึกว่า เออ เกมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เกมมันพอเล่นได้มันพอเสพได้ระดับหนึ่ง เล่นไปเล่นมาก็เพลินดี เสพบรรยากาศเสพเนื้อเรื่องชิวๆ ยิ่งเวอร์ชัน Definitive ที่เขา remaster มาเนี่ย ผมว่าเกมมันสวยใช้ได้เลยนะ มันอาจจะไม่ได้ว้าวแบบเกม Next Gen แต่ก็สวยลื่นตาใช้ได้เลย แต่เชื่อผมเถอะไปเล่นเกมอื่นดีกว่า อย่างน้อยๆ ไป Dying Light ก็ได้ ถ้าเกิดคุณอยากจะลองหามาเล่นก็ไม่ว่ากัน แต่ผมถือว่าผมเตือนแล้วนะ คือมันก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าเกมสมัยเนี้ยมันดีกว่าเยอะ และก็ที่จริงแล้ว Dead Island ก็มีภาคเสริมด้วยนะครับ ชื่อว่าภาค riptide คือความจริงมันมีภาคที่เป็นภาพการ์ตูน comic อีกหลายภาคเลย แต่ผมขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วกัน เอาแค่ภาคแรกกับ riptide พอ ส่วนรายละเอียดมันจะเป็นยังไงทั้งภาคหลักและก็ภาคเสริม เดี๋ยวผมจะรีวิวคร่าวๆตามสไตล์เกมเก่าเล่าใหม่ให้ฟังกันครับ เนื้อเรื่องของ Dead Island จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเกาะแห่งหนึ่ง นี่คือเกาะแห่งการท่องเที่ยวที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติและก็นักท่องเที่ยวมากมาย ถ้าจะบอกว่าเกาะแห่งนี้คือสวรรค์ของนักท่องเที่ยวก็คงไม่ผิด แต่เพียงแค่คืนเดียวเท่านั้น จากสวรรค์ท่ามกลางธรรมชาติก็ได้กลายเปลี่ยนเป็นนรกที่เต็มไปด้วยผู้ติดเชื้ออย่างไม่ทราบสาเหตุ และเราก็คือหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่จะต้องรอดออกไปจากเกาะนรกแห่งนี้ให้ได้ เนื้อเรื่องของเกมเนี้ยอย่างที่ผมบอกเลยคอนเซปต์มันดีมาก แต่คอนเซปต์ดีๆก็ดันเล่าเรื่องได้แย่มาก ความจริงเนื้อเรื่องอ่ะมันน่าสนใจนะ มันจะมีปมให้เราไปหาสาเหตุว่าเชื้อโรคพวกนี้มันมาจากไหน มันแพร่ระบาดมาได้ยังไง แต่ในด้านการเล่าเรื่องเนี่ยโคตรปวดตับเลย การเล่าเรื่องมันจะเป็นแบบนายไปสืบตรงนั้นให้เราหน่อยสิ พอไปถึงก็จะเจอประมาณว่าอยากให้ฉันช่วยงั้นเหรอ งั้นนายต้องมาช่วยตรงนี้ก่อนนะ นี่แหละ เป็นการเล่าเรื่องแบบทำโน่นทำนี่ตามคำขอของ NPC ไปเรื่อยๆ กว่าจะวนกับเนื้อเรื่องหลักได้บางทีคือลืมประเด็นไปแล้ว สรุปสั้นๆเลยละกัน ตัวเกมมาคอนเซปต์ดีมาก แต่การเล่าเรื่องเนี่ยมันยืดยาดไปหน่อย มาดู gameplay กับการนำเสนอของเกมนี้กันต่อสำหรับ Dead Island ก็คือเกมแนว Survival Horror ในโลกของ Open World ตัวเกมจะให้ดำเนินเนื้อเรื่องไปโดยเล่าผ่านตัวละครทั้ง 4 คน โดยที่เราจะเลือกเล่นเป็นใครก็ได้ใน 4 คนนี้ และเกมก็จะสมมุติว่าเราจะเดินทางไปด้วยกัน 4 คนตลอด ซึ่งแน่นอนว่าทั้ง 4 คนจะมีความสามารถแตกต่างกัน คนหนึ่งถนัดปืน คนหนึ่งถนัดอาวุธหนัก คนหนึ่งถนัดของมีคม หรือไม่ก็บางคนอึดมาก ทนทานการต่อสู้ได้เต็มที่ แต่ว่าคนนี้stamina เยอะ และก็แน่นอนว่า skill ที่มีให้อัพก็แตกต่างกัน อยากเล่นอาวุธสายไหนหรือว่าอยากได้ตัวละครแบบไหนก็ตามใจคุณเลย ในด้านความเป็น Open World ก็จะให้เราสำรวจโน่นนี่บนเกาะ เราก็อาจจะไปเจอพวกไอเทมพวกอาวุธ หรือไม่ก็ไปเจอกับผู้รอดชีวิตคนอื่น และก็น่าเสียดายมาก ถึงแม้ว่าตัวเกมจะเป็น Open World แต่ว่าตัวเกมก็มีอะไรให้ทำได้ไม่เยอะ เพราะทั้ง quest หลัก quest รองเนี่ยก็มีอะไรให้ทำไม่กี่อย่าง ส่วนมากก็จะเป็นการขอร้องให้เราไปเอาของตรงโน้นตรงนี้ให้หน่อย ไม่ก็คุ้มกัน NPC ไปส่งที่หมาย หรือไม่ก็จัดการเคลียร์พื้นที่ตามคำสั่ง แถมของตอบแทนที่ได้จาก side quest เนี่ยมันก็ไม่คุ้มกับการเสียเวลาเลย ถ้าจะให้ผมแนะนำนะ ไม่ต้องทำหรอก side quest เนี่ยเสียเวลา เว้นแต่ว่าคุณอยากจะสำรวจให้มันทั่วๆนะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คุ้มอยู่ แต่ก็ถือว่ายังดีที่ map ของเกมเนี่ยมันกว้างใช้ได้เลย มันกว้างขนาดที่ว่าต้องมีรถให้ใช้อะไม่งั้นเดินกันขาลากแน่ๆ แถมตัวเกมจะเปลี่ยนธีมเปลี่ยนฉากไปเรื่อยๆให้เราไม่เบื่ออีก ช่วงแรกจะอยู่แถวรีสอร์ท ช่วงกลางเกมจะอยู่แถวหมู่บ้าน ท้ายเกมจะอยู่ในป่า และทุกฉากก็ออกแบบมาได้ดีมาก ถ้าเกิดใครชอบเสพพวกฉากพวกบรรยากาศ อันเนี้ยน่าจะถูกใจกัน มาดูระบบการต่อสู้กันบ้าง แน่นอนว่าศัตรูหลักในเกมนี้ก็คือเหล่าผู้ติดเชื้อ ในช่วงแรกเราก็จะเจอแค่ผู้ติดเชื้อธรรมดาตามข้างทาง แต่พอเล่นไปสักพักเราก็จะเจอกับซอมบี้ตัวใหญ่ตัวระเบิดตัวพุ่งชน คือถ้าเกิดใครเล่น Dying Light มาก็จะอ๋อเลยแหละ แต่ถึงมันจะถูกเอาไปสานต่ออย่างยอดเยี่ยมใน Dying Light แต่ในความเป็น original ของมันก็ห่วยแตกมาก เพราะถึงซอมบี้ใน Dead Island จะดูน่ากลัว แต่มันก็น่ากลัวแค่เพียงรูปลักษณ์ภายนอก พวกความโหดความดุดันนี่คือหาแทบไม่มีเลย อย่างที่ผมบอกจะมาเยอะมาเร็วแค่ไหน เจอพลังลูกถีบเข้าไปก็หงายเซแล้ว ยิ่งถ้าเกิดมันล้มเราก็สามารถฆ่ามันได้ง่ายๆด้วยการกระทืบเพียงไม่กี่ครั้ง แถมอาวุธที่เรามีมันก็ทรงพลังมากในการฆ่าซอมบี้พวกนี้ ในช่วงแรกอาวุธของเราก็จะเป็นพวกท่อนไม้พวกท่อเหล็กธรรมดา แต่พอเล่นไปสักพักของเยอะทั้งดาบทั้งเคียว แถมเอาไป craft เพิ่มความสามารถติดไฟติดสายฟ้าได้อีก และไหนจะ skill สุดโหดที่ทำให้เล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่า อย่าง skill Fury เนี่ยโหดมากจะมาเป็น10ก็ไม่หวั่น แต่ก็ยังดีที่เราถูกจำกัด action ต่างๆด้วยค่า stamina ไม่งั้นนะ คงได้บู๊เป็นหนังกังฟูแน่นอน สรุปคือนี่มันใช่เกม Survival Horror แน่เหรอ ผมดูยังไงมันก็เกมแนว Action Horror มากกว่า แต่ยังไงซะ ผมก็มองมันเป็นเกมซอมบี้ที่เล่นง่ายอยู่ดีอะยิ่งกับพวกศัตรูที่เป็นมนุษย์เนี่ยบัดซบสิ้นดีเลย ถึงแม้ว่ามันจะมีกันเยอะ และก็พร้อมจะรัวปืนใส่เราอย่างไม่ปราณี แต่พวกมันก็ดันถูกเรายิงปืนสวนกลับได้แบบง่ายๆ แถมพวกมันก็หลบหลังกำบังแบบแปลกๆด้วยนะ บ่อยมากที่พวกมันจะหลบแบบมีส่วนโน้นส่วนนี้ยื่นออกมาให้เรายิงฟรี และพอพูดถึงอาวุธปืนเนี่ยขอบ่นหน่อยเหอะ คือปืนในเกมนี้มันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยเวลาใช้กับซอมบี้ จริงอยู่ที่มันใช้ได้ผลดีมากกับมนุษย์ด้วยกัน ถ้าเกิดเรายิงเข้าหัวปุ๊บคือ one hit kill เลย เว้นแต่ว่าศัตรูมันจะใส่หมวกกันน็อก แต่กับซอมบี้อ่ะยิงไปเหอะ ยิงหัวยิงขาแทบไม่ต่างกัน มันก็เลยทำให้balance อาวุธเกมเนี่ยมันตกไปอยู่ที่อาวุธ melee ซะมากกว่า ยิ่งพวกอาวุธ melee เนี่ยมันมีทั้งการ craft ทั้งการอัปเกรดให้เราเล่นอีก ก็จริงอยู่ที่อาวุธปืนมันก็ทำได้ แต่มันก็ไม่สนุกเท่าอาวุธ melee อยู่ดี สรุปเลยก็คือเกมนี้มันเป็นเกม Open World ที่ไม่ค่อยจะหลากหลายเท่าไหร่ ข้อดีคือ map มันกว้างมี NPC ให้เรารับ quest เยอะ แต่ในด้านคอนเทนต์เนี่ยมันมีอยู่นิดเดียว แถมซ้ำกันซะเยอะด้วย และเรื่องเนี้ยโกรธมากเลย ก็คือเกมมันง่ายเกินไป ต่อให้มันเป็นจุดที่ควรจะยากมันก็ไม่ยากขนาดให้เราตื่นเต้นได้ ก็อย่างที่ผมบอกอะเล่นขำๆเล่นเพลินๆเดินดูบรรยากาศอะโอเค แต่ถ้าเกิดจะเล่นเอาความทรงจำหรือว่าเอาความประทับใจ ในจุดนี้เกมอาจจะไม่ตอบโจทย์ มาต่อกันใน Dead Island riptide ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยว่าภาคนี้ผมไม่ได้ซื้อแบบ Definitive Edition ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมภาพมันดูตกยุคมาก ซึ่งผมก็โคตรจะทรมานเลยในการทนเล่นให้จบ แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อคนดูผมทนได้ เนื้อเรื่องของภาคนี้จะสานต่อมาจากภาคแรกในทันที หลังจากที่ผู้รอดชีวิตทั้งหลายหนีออกมาจากเกาะนรกได้ พวกเขาก็พากันขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปจอดลงบนเรือของกองทัพที่อยู่ใกล้ฝั่ง แต่พวกเขากลับถูกทหารควบคุมตัวไปทำการทดลองบางอย่าง จนในที่สุดก็เกิดการแพร่ระบาดขึ้นอีกครั้งบนเรือ และในที่สุดเมื่อสถานการณ์ควบคุมไม่ได้ นั่นจึงทำให้เรือเสียการควบคุมและเข้าชนกับหินยักษ์จนเรืออับปางลง เป็นเหตุที่ทำให้ผู้รอดชีวิตต้องลอยคอมาติดอยู่ที่เกาะพาราไนซึ่งเกาะแห่งนี้ก็อยู่ห่างจากเกาะภาคแรกเพียงไม่กี่กิโลเมตร และที่ไม่ต่างกันเลยก็คือเกาะแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยผู้ติดเชื้อ เนื้อเรื่องในภาคเนี้ยเอาจริงๆเลยนะ แทบจะไม่ต่างอะไรกับภาคแรกเลย คือมันเล่าเรื่องได้ห่วยแตกมาก เหมือนเดิมเลย คนนี้ใช้ไปทำไอ้นี่ตรงโน้น ตรงโน้นก็ใช้ไปทำไอ้นี่ตรงนี้ วนไปวนมา แถมถ้าเกิดใครที่เล่นภาคแรกมาจนรู้เรื่องราวหมดแล้ว มันก็ยิ่งทำให้ปมความน่าค้นหาหลายๆอย่างลดลงไปอีก ก็เหมือนเดิม ถ้าเกิดเล่นเอาสนุกๆก็พอใช้ได้ แต่ถ้าเกิดเล่นเอาความประทับใจก็อาจจะไม่ถูกใจหลายๆคน มาดูในเรื่อง gameplay กับการนำเสนอกันต่อ อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาเลยก็คือตัวละครที่ชื่อว่าจอห์นมอร์แกน ตัวละครตัวนี้เล่นแล้วสนุกมาก เพราะตัวละครตัวนี้จะเน้นการใช้สนับมือกับการโจมตีด้วยร่างกายเป็นหลัก ถีบซอมบี้ทีนี่ปลิวเลยสะใจมาก และก็การอัพ skill เนี่ยเราจะเลือกได้ตั้งแต่แรกเลยว่าจะอัพแบบไหน จะอัพตามที่เกมแนะนำหรือว่าจะอัพเองก็ได้ เพราะตอนเริ่มตัวเกมจะให้ point เรามาระดับหนึ่งเลยไม่เหมือนกับภาคแรก และในภาคนี้จะมีระบบ skill อีกแบบหนึ่งที่เกี่ยวกับอาวุธชนิดต่างๆ เช่นถ้าเกิดเราใช้ปืนเยอะหรือว่าใช้อาวุธของมีคมเยอะ skill ในส่วนนี้ก็จะอัพขึ้นเรื่อยๆแบบอัตโนมัติ และเวลาที่ skill ในส่วนนี้อัพเราก็จะได้ทักษะพิเศษเวลาใช้อาวุธชิ้นนั้นๆมา พวกฉากพวกบรรยากาศก็ยังคงความเป็นธรรมชาติเช่นเคย แต่ก็ตามชื่อภาคเลย Riptide นั่นก็หมายความว่าในภาคนี้เราจะต้องอยู่กับน้ำมากขึ้น มันเยอะซะจนที่ว่าเราจะต้องใช้เรือในการเดินทางพอๆกับการใช้รถเลย ถ้าถามผมว่าชอบบรรยากาศภาคไหนมากกว่ากัน อันเนี้ยตอบยากแฮะ เพราะว่าทั้งสองภาคมันนำเสนอได้ดีทั้งคู่เลย แต่ผมชอบเวลาขับเรือมากเลยนะ มันจะมีซอมบี้คอยปีนขึ้นเรือมาตะครุบเราอะถ้าเกิดเรากดปุ่มหน้าจอไม่ทันก็คือโดนตะครุบตกเรือ ตรงเนี้ยทำดีใช้ได้เลย ในด้านการต่อสู้ผมว่าเขาทำได้ดีขึ้นนิดนึง มันสะใจขึ้นมันเร้าใจขึ้นซอมบี้ก็มีเยอะขึ้นอาวุธที่มีก็หลากหลายขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าเกมมันท้าทายขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยแต่ในด้านรายละเอียด quest หลัก quest รองเนี่ยเหมือนภาคแรกเป๊ะ คือไม่คิดจะมีอะไรใหม่เลยหรือไงให้เราไปรับ quest ส่งของไปคุยกับคนโน้นคนนี้แล้วก็ไปเคลียร์ฝูงซอมบี้คือไม่มีอะไรใหม่เลย แถมระบบการต่อสู้มันก็ไม่ค่อยต่างอะไรกับภาคแรกเท่าไหร่คือติดติดขัดขัดแหลกๆแบบบอกไม่ถูกแล้วก็เหมือนเดิมส้นเท้าพิทักษ์โลกซอมบี้มาเยอะแค่ไหนก็ถีบล้มได้หมดแต่ก็ยังดีที่ปืนในภาคเนี่ยมันยิงหัวซอมบี้นัดเดียวตายแล้วในส่วนนี้ค่อยสมจริงขึ้นมาหน่อย ถ้าจะให้สรุปเลยก็คือภาคเนี่ยมันเหมือนกับ DLC เสริมภาคแรกนั่นแหละอาจจะมีระบบใหม่เข้ามานิดๆหน่อยๆแต่มันก็ยังเป็น Dead Island แบบที่เรารู้จัก สิ่งที่เหมือนเดิมก็คือบรรยากาศมันยอดเยี่ยมมากแต่ในด้าน gameplay เนี่ยยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แล้วก็ขอบ่นอย่างหนึ่งไอวิดีโอ teaser ที่เขาปล่อยมาเนี่ยเพื่ออะไรวะโชว์ดราม่าโชว์หดหู่เต็มที่เลยแต่พอเล่นจริงก็อย่างที่รู้อะหลอกลวงคนซื้อแบบภาคแรกเป๊ะ ปกติแล้วช่วงเกมเก่าเล่าใหม่เวลารีวิวจบเนี่ยผมจะตัดจบเลยใช่ไหมแต่กับวิดีโอตัวนี้พิเศษนิดนึงละกันขออยู่ต่ออีกหน่อยเพราะว่ามันยังมีเรื่องให้เล่าอยู่ ถึงแม้ว่าเกมมันจะทำออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่เราก็ต้องยอมรับนะว่ามันนำเสนอได้ดีมากและมันก็ถูกนำไปสานต่อในแบบที่ควรจะเป็นอย่างยอดเยี่ยมใน Dying Light ซึ่งหลายๆคนก็เห็นตรงกันแล้วว่าเกมมันทำออกมาสนุกใช้ได้เลย และก็ความจริง Dead Island เนี่ยเขาวางแผนจะทำภาค 2 มานานแล้วเราได้เห็นตัวอย่างกันไปแล้วตั้งแต่ปี 2014 โน่นนะแต่เหมือนเดิมเลยปล่อยวิดีโอ teaser ทำให้คนดู hype อยากได้อยากโดนแล้วก็เงียบกริบแม้จะมี gameplay ให้เห็นบ้างเหมือนจะบอกว่าเฮ้ยเกมยังอยู่นะเว้ยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาเมื่อไหร่แต่เท่าที่เห็นก็คือมันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่เลยแฮะ จากเกมที่มีธีมสยองสยองแบบจริงจังกลายเป็นเกมภาพกึ่ง comic ไปซะอย่างนั้นแถมธีมเกมในภาค 2 มันดูแฟนตาซีจังเลยผมดูเผินๆแล้วเหมือน Serious Sam เวอร์ชันภาพสวยอะไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดมันออกมามันจะสู้ Dying Light 2 หรือว่าเกมในยุคนี้ได้หรือเปล่าอีกอย่างผู้พัฒนาเขาก็ไม่ใช่ทีมเดิมแล้วนะครับเป็นคนละทีมกับ Techland อันนี้ก็ต้องมาดูกันนั่นแหละว่าเกมมันจะออกมา work หรือเปล่าขออย่างเดียวขอให้ทำมาเถอะจะทำดีหรือว่าทำแย่ผมก็พร้อมซื้อมารีวิวแน่นอนแต่ก็อย่าให้เป็นแบบ Cyberpunk ก็พอพัฒนามา 5-6 ปีเกมปัญหาเยอะแบบนี้ไม่เอานะ และสำหรับคนที่เคยเล่นเกมนี้รู้สึกยังไงกับเกมนี้บ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์ให้ฟังกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบไว้ตรงนี้ละกันตอนแรกผมกะไว้ว่าจะลงคลิปอาทิตย์ละครั้งก็พอแบบครั้งหนึ่งต่ออาทิตย์แต่ว่าคลิปหนึ่งยาว20นาทีขึ้นไปแต่ผมคิดว่าแบบนี้ผลงานผมมันจะออกมาน้อยแฮะเอาเป็นว่าถ้าเกิดอาทิตย์ไหนผมมีไอเดียผมก็จะลงวิดีโออื่นให้ดูระหว่างอาทิตย์ละกันส่วนเกมเก่าเล่าใหม่เนี่ยทุกวันอาทิตย์มีให้ดูกันอย่างแน่นอนยังไงก็ฝากติดตามฝากสนับสนุนกันไปเรื่อยๆด้วยละกันนะครับเอาล่ะสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลากันแล้วเช่นเคยครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์และที่สำคัญเลยอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกมสวัสดีครับ